เยี่ยมดีจ้ะเพี้ยใช้ลายแดงไม่มีหนอนไม่มีจ้ะถ้าไม่ได้ใช้แมกมานะยอดขนาดเนี้เพี้ยมาเกาะแล้วถ้าหนอนก็มาม้วนใบแล้วครับใช้แมกมาแล้วเนี่ยหายหายเลยใช่ไหมโอ้ปกตินี่หนอนหรือเพี้ยมันชอบเพี้ยจ้ะเพี้ยมันชอบยอดอ่อนๆนใช่ไหมจ้ะหนอนลังก็ชอบม้วนใบอ่อนๆเมื่อก่อนในยอดน้อยๆอย่างนี้เนี่ยนะเพี้ยเ็เกาะเยอะๆเลยยอดน้อยเหรือเกอนสี่วันเนี่ยโหฉีดก็ไม่ไหวเลยเมื่อก่อนเนี้ยเดี๋ยวนี้ตั้งแต่เอาแมกมามาผสมเนี่ยเป็นยังไงบ้างล่ะ แล้วก็หายไปเพ้ยนอนไม่มีหายไปได้หลายวันถ้าไม่ใช้ก็สองสามวันก็มาแล้วอเมื่อก่อนเนี่ยนะจะตั้งแต่ใช้มานี่หลายวันแล้วเนี้ยนี่ก็เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยยังไม่ได้ฉีดเพี้ยแมลงหรือหนอนเนี่ยตัวไหนที่ปรับยากเพี้ยไฟจ้ะมาทาลายใบอ่อนเลยเกาะใบอ่อนด้วยลูกด้วยถ้าเกาะลูกแล้วลูกเสียเลยจ้ะลูกเสียเลยสวัสดีครับพี่เข็มทองครับผมสวนมะนาวของคุณพี่ปลูกทั้งหมดกี่ไร่ครับ สิบเอ็ดไร่จ้ะสิบเอ็ดไล่ทั้งหมดเป็นพันอะไรฮะพันแป้นที่จีบจ้ะหลังจากที่คุณพี่ซื้อแม็กมามาผสมกับยาฆ่าแมลงแล้วมาฉีดมะนาวเป็นยังไงบ้างครับเยี่ยมดีจ้ะเพี่ยไฟลายแดงไม่มีหนอนไม่มีจ้ะที่เจอคือมีเชี้ยไฟลายแดงแล้วก็หนอนจ้ะกี่รอบมาถึงจะเห็นผลว่าเพี้ยพวกแมลงมันตายรอบที่สองจ้ะรอบที่สองรอบแรกสังเกตเป็นยังไงบ้างครับสังเกตก็ดูเยี่ยมดีจ้ะฉีดครั้งแรกนี่ยใบเอี่ยมดีจ้ะพอใช้ครั้งที่สองเนี่ย เห็นพวกเพี้ยพวกแมลงเป็นยังไงครับก็หายไปอยู่ได้หลายวันจ้ะครับปกติก่อนที่จะใช้แมกม่าเนี่ยกี่วันฉีดครั้งหนึ่งครับใช้บ่อยไหมฮะห้าวันแต่ก่อนนี้ห้าวันฉีดครั้งหนึ่งแต่หลังจากใช้แมกม่าผสมกับยาฆ่าแมลงแล้วมันกี่วันครั้งหนึ่งสิบกว่าวันสิบกว่าวันเลยเหรอครับสองอาทิตย์เนี่ยสองอาทิตย์แล้วเนี่ยยังไม่ได้มาฉีดเลยเลยฮะสองอาทิตย์แล้วแมลงยังเอียงดีอยู่ก็เลยยังไม่ฉีดก็เลยปล่อย แล้วเขาใส่ปุ๋ยเจ้านั้นมั่งฉีดยาตัวนี้ช่วยมั่งในยอดใหญ่เนี่ยเมื่อก่อนยอดใหญ่ๆญ่อย่างนี้ไม่มีหรอกไม่มีหรือยอดใหญ่แบบนี้นี่เมื่อก่อนไม่มีพอใส่ปุ๋ยตัวนี้แล้วก็มาฉีดยาตัวนี้เนี่ยยอดสวยเหรอยอดใหญ่ยอดสวยเนี่ยใบก็สวยยอดอวบนะจ้ะเพราะวันไม่มีเพีย้ยเกาะมันเยอะไงอมันเหมือนมันจะสมบูรณ์แล้วมันก็จะยอดใหญ่เมื่อก่อนในยอดน้อยอย่างนี้เนี่ยเพี้ยเกาะเยอะๆเหรอยอดน้อยเมื่อก่อนสมวันี่วันเนี่ยโอฉีดก็ไม่ไหวเลยเมื่อก่อนเนี้ย เดี๋ยวนี้ตั้งแต่เอาแมกมามาผสมเนี่ยเป็นยังไงบ้างล่ะฉีดแล้วก็หายไปเ้ย่นอนไม่มีหายไปได้หลายวันถ้าไม่ใช้ก็สองสามวันก็มาแล้วเมื่อก่อนเนี่ยนะจตั้งแต่ใช้มานี่หลายวันแล้วเนี่ยนี่ก็เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยยังไม่ได้ฉีดเนี่ยอ๋อเป็นอาทิตย์แล้วใกล้จะเก็บหรือยังเนี่ยมะนาวเนี่ยเพิ่งจะเก็บไปอ๋อเพิ่งจะเก็บไปจะเพิ่งจะเก็บไปเมื่อไม่กี่วันนี้เอง คนไหนที่ปลูกมะนาวก็ให้ใช้เมกมนาเหมือนกันแล้วก็จะได้มีมะนาวดวกๆเหมือนกันใบสีเขียวๆจ้าครับเพราะว่าปราบเพีย้ยปราบหนอนปราบแมลงได้ดีมากเลยค่ะครับผม